อันนี้ครับ ถ้าผมใส่ผมจะใส่ได้ประมาณนี้ครับ จะใส่ไม่เต็มครับ เพราะว่าลายข้างหลังจะยุบลงครับ
ទីមាត់ ច្រើន
មកច្រើនហើយលេងគ្រូ
เดี๋ยว
อ๋อ
ម្ដង មកចាំ មួយសែន
หนูใส่ให้ดูก็ได้
អូ
លេងម្ដងមកមួយសែនទិញតែជើមានតែ20000អូទិញច្រើនណាស់វាតែសើភ្នៅឆ្អែតលេងគ្រូស្នាទៅមកច្រើនណាស់លេងអុយ
นี่เรียกเสียนว่าอะไรเสียนอะไรนะ
ឆ្នាំ នេះលេងហើយ
พ่อแก่ครับ
อ๋อเรียนพ่อแก่เป็นฤาษีใช่ไหม
ខ្ញុំ ជប់ ពណ៌សក់
ใช่ครับ
ที่เข้าร่างน้องแบงค์ตอนเล่น
នេះ មកដល់ នេះ
លេងឡងលេង
เล่นโจรมามดไหมใช่ไหม
ថ្វាយ យូរយូរក៏ថ្វាយយូរណា
ใช่ ตอนนั้นมึนตุบเลยครับ
ឆ្នាំ11
อืม
มันมึน
แล้วมีองค์ไหนที่น้องแบงค์นับถืออีกนะ
គូជេលួយចោលមើលនំ កើត
แต่วันนี้พา
กุมารทอง
មកទៅបើ ចេះរត់
អ ីទៅពេះ
แต่พญานาค
ជិ
ទេ ខ្លាយ
ผมเข้าไม่ได้หรอกแข็ง
លួយចោលពីទួងវាមិនបាន លក់បាន ដល់ ចេះ
ตรงไหมเนาะไม่ตรงไม่ตรง
ចេះនេះវិញសំថ្ងៃមិនទៅ
ថ្ងៃអាគេមិនខ្លាយ
មាន ធ្វើអី
กุมารทองแม่หนูบอกว่าแม่หนูจะถวายป้าขาววันพระ แม่หนูไม่ได้ถวายแม่หนูเอาหัวไปขึ้น3 วันเลย แล้วพอเอามาถวายเขา
อืม
เป็นปกติ
แล้วมีอะไรบ้างมีอ่ะกุมารทอง
กุมารทอง นี่กุมารทอง กุมารทองธานี กุมวาปีกุมารนอน
ហូប ហើយ
อันนี้ก็จะเป็นลูก
อ่ะ ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
อันนี้กุมารทองธานี
លក់ លក់ អំបូរប្រទេស លើហូប
ธานี
อันนี้กุมารทองธรรมดา
បាក់ មួយ
อันนี้กุมวาปี อันนี้กุมารนอน ส่วนนี้ก็จะเป็นปุรุษีตาไฟ
ปู่ฤาษีตาไฟ
อันนี้ก็จะเป็นเศียรพ่อแก่ เศียรพ่อแก่บรมครู
តែមួយគ្នារអិល
นี่จะเป็นเศีย
ត្រេល
รบรมโกศ
ហើយ
อันนี้ก็เป็นพระพิฆเนศปางดนตรีครับ
อืม
ងប់មិនមានមក
แล้วนี่ก็เป็นปู่ฤาษีสมเฝ้าทรัพย์ครับ นี่จะเป็นแม่นางกวักครับ
មាន ណា ទេទីលនោះណា
ហើយទៅឲ្យលងច្រើន
ข้างบนจะเป็นพระสยามเทวาธิราชครับองค์
គាត់ថា ពាក្យមែ ទាំងជាខាង
สยามเทวาธิราช
អត់បានទីជឿហើយ
พระพุทธโสธร
ใช่ครับ อันนี้พระพุทธโสธรส่วนทางโน้นหลวงปู่แหวนครับ
หลวงปู่
นี่จะเป็นองค์พ่อพญานาค องค์พ่อพญานาคราชครับ ปกติหนูจะวางประคำใส่ตรงนี้
អុយតាគេធ្វើតុធ្វើ
แล้วน้องแบงค์เคยเห็นอิทธิฤทธิ์อย่างเช่นกุมารทองเคยไหม สัมผัสได้ไหมเคยได้เจอได้
เคยครับ ตอนนั้นผมฝัน อันนี้เรื่องพญานาคนะครับ ตอนนั้นผมฝัน ผมละเมอลุกขึ้นมา เปิดประตูผมเห็นเหมือนพญานาคเลื้อยเต็มบ้านเลย แล้วคำรามใส่ผม
อืม
แล้วพอรู้ว่าผมเป็นเจ้าของเขา เขาก็ เอาหัวลง แล้วพอผมเหมือนจะลืมตาแล้วมันก็หายไป แต่ถ้าฤาษีเข้าจะเวลาเราโกงนี้ใช่ไหมครับ มันจะปวดหลัง
อ๋อ
แต่ปูเขาไม่ปวดครับ
ช่วง
แต่เราเนี่ยแหละจะปวด เวลาออกเสร็จก็ปวด
แรกๆก่อนที่น้องแบงค์นี่จะมานับถือนี่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรถึงได้มาตั้งครูตั้งอะไร
ผมเป็นหัวจุกครับ เขาก็บอกว่ามีกุมารทองมีองค์อะไรมาอยู่ด้วยครับ
อ๋อก็เลยคุณแม่ก็เลย ตั้งครูให้
ครับ
បានដាក់បា
เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างเดี๋ยวผมจะพาลุงไปดู
បាយទៅហើយ
ครูของผมครูบองบอสครูมมดของผม
តាលោកប្រហែល
อ๋อเป็นครูมมด
หรือถ้าภาษาไทยครูแม่มด
បាយហូបបាយតែឯងទៅចុះ
Hộp đâu?
ถ้าเป็นเขมรก็มมด
ឃើញសាច់វាថោះទៀនមក
ก็ ครับนี่ก็มาชม นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น้องแบงค์
អូសាំដៃ
เคารพบูชา
មកតែ ពឹនទេងមើល
មើល
អឺ។
តែក៏មើល។